สนับสนุนรายการโดย True Corporation Gourmet and Cuisine
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของ Money Biz ในค่ำคืนนี้นะครับกลับมาติดตามเรื่องราวของราคาทองคำกันต่อครับหลังจากที่แกว่งตัวในกรอบนะครับ 1,180 จนถึง 1,210 เหรียญเนี่ยมาหลายรอบแล้วนะครับรอบนี้จะซ้ำรอยเดิมหรือไม่นะครับคุยกันกับคุณวรุต รุ่งขำจาก YLG Bullion and Future ครับสวัสดีครับคุณวรุตครับ
สวัสดีค่ะคุณวรุต
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะปัจจัยก่อนดีกว่านะคะที่ต้องติดตามเพราะว่าตอนนี้ก็รอกันอยู่นะคะว่าจะมีอะไรที่ดันทิศทางของตลาดว่าจะไปในแนวที่ว่าจะหลุด 1,180 หรือว่าจะทะลุ 1,200 เหรียญไปได้อะค่ะ
ครับ ล่าสุดนะครับในส่วนของตัวเลขยอดค้าปลีกในฝั่งสหรัฐเนี่ยมีการประกาศออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้
ค่ะ อืม
โดยตลาดคาดการณ์ว่าน่าจะบวก 0.3%
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีการบวกจริงๆเนี่ยก็คือ 0.0% หรือแทบ
ค่ะ
คือทรงตัวแล้วก็ไม่บวกเลยนะครับ
ส่งตัวอืม
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้ระยะสั้นราคาทองคำสามารถทะลุในส่วนของกรอบบริเวณ
อืม
1,200 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของการขยับขึ้นเนี่ยยังคงต้องจับตาในส่วนของโซนแนวต้านสำคัญบริเวณ 1,220 ถึง 1,222 ซึ่งราคามีการขึ้นไปแตะแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้มีปัจจัยบวกมากพอ
อืม ค่ะ
ส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยมีการย่อตัวหรือมีการปรับฐานลงมานะครับ ในระยะสั้นเนี่ยนอกจากตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ยังคงมีสัญญาณที่ยังคงไม่ค่อยดีนัก บวกบ้างลบบ้างสลับกันไปนะครับ
ค่ะ
ยังคงต้องจับตาดูในส่วนของตลาดพันธบัตร โดยในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ จะเห็นว่าความผันผวนในตลาดพันธบัตรเนี่ย มีความผันผวนค่อนข้างมาก แล้วก็ราคาในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลประเทศต่างๆอยู่ในระดับต่ำ แต่ว่าการที่ให้ผลตอบแทนหรือบอนด์ยิลด์ในระดับต่ำมากๆเนี่ยทำให้พันธบัตรรัฐบาลต่างๆถูกเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็เพิ่มความน่าสนใจในส่วนของตลาดทองคำเข้ามานะครับ ขณะที่พอไปจับตาดู ในส่วนของประเทศต่างๆโดยเฉพาะเยอรมนีหรือสหรัฐเนี่ยก็มีการพยายามขยับขึ้นบอนด์ยิลด์หรือพยายามให้ผลตอบแทนของตัวพันธบัตรที่เพิ่มสูงขึ้น
อืม ค่ะ
เพื่อดึงดูดให้คนเนี่ยไปซื้อพันธบัตร
อืม ค่ะ
ประเทศเขาจะได้ปล่อยกู้ได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ไปไปมาๆเนี่ยผลตอบแทนบอนด์ยิลด์ของเยอรมนีกลับสูงกว่าสหรัฐ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยไปดึงดูดหรือเพิ่มความน่าสนใจในส่วนของตัวสกุลเงินยูโร
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปลดความน่าสนใจในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับ ก็เลยส่งผลให้ดอลลาร์กลับมาอ่อนค่าอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ยูโรกลับไปแข็งค่า
ค่ะ
ก็เลยส่งผลให้ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากปัจจัยดังกล่าวเพิ่มสูงขึ้นเป็นทวีคูณครับ
อืม ค่ะ
อืมครับ
ก็เป็นปัจจัยสหรัฐเป็นหลักเลยนะคะที่ก็ส่งผลต่อเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้พอเงินบาทอ่อนค่าลงมานะคะก็ราคาทองก็
ครับ
มีทิศทางที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ
ครับ
ทีนี้ว่าจะต้องดูตรงฝั่งไหนต่อไปดีคะสำหรับตลาดทองคำ
ปัจจัยอีกตัวหนึ่งที่ยังคงต้องจับตานะครับแล้วก็มีการพูดถึงกันมากเลยก็คือสถานการณ์ความตึงเครียดในคาบสมุทรทะเลจีนใต้นะครับ
ค่ะ อืม
ล่าสุดเนี่ย ทางกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะครับมีการออกมาเปิดเผยว่ามีการเสนอต่อทำเนียบขาวแล้วว่าอาจจะมีการส่งในส่วนของเครื่องบินลาดตระเวนพร้อมกับเรือรบนะครับไปยังบริเวณหมู่เกาะสแปนิชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นข้อพิพาทกันในส่วนของทะเลจีนใต้ไม่ว่าถ้าก่อนหน้านี้จะเห็นค่อนข้างชัดนะครับว่าจีนเนี่ยพยายามแผ่ขยายอิทธิพลในบริเวณทะเลจีนใต้จนมีปัญหากับฟิลิปปินส์เอยเวียดนามเอยนะครับ
ค่ะ
ก็ส่งผลให้ประเด็นดังกล่าวเนี่ยสหรัฐซึ่งเป็นพี่เบิ้มเหมือนกันนะครับเข้ามายื่นมือเข้ามาขักคันหรือว่าดุลอำนาจของบริเวณทะเลจีนใต้นะครับความขัดแย้งดังกล่าวเนี่ยยังเป็นประเด็นหนึ่งที่ยังคงสร้างแรงซื้อเข้ามายังสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำนะครับเพราะว่าในส่วนของ
อืม ค่ะ
หากเกิดการกระทบกระทั่งกันหรือว่าเกิดการเคลื่อนกำลังทางการทหารหรือการสู้รบกันจริงๆเนี่ย
อืม
คิดว่าอาจจะเกิดความผันผวนต่อตลาดเงินและก็ตลาดทุน
ค่ะ
หุ้นอาจจะถูกขายแล้วคนก็จะโอนเงินกลับเข้ามายังตลาดทองคำนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ยังคงพยุงหรือหนุนราคาทองคำเอาไว้และตลาดก็ยังคงจับตานะครับว่าการแสดงอำนาจของสหรัฐเนี่ยซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าจะไปคานอำนาจหรือปรามจีนเนี่ย
อืม ค่ะ
จีนจะแสดงความไม่พอใจออกมาหรือเปล่าเพราะว่าจีนก็ถือว่าเป็นมหาอำนาจหรือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ประเทศหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็
อืม
ทางการจีนเองก็แสดงความก้าวร้าวอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็เพิ่มงบประมาณทางด้านการทหารอย่างชัดเจนเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ส่งผลให้ความตึงเครียดในคาบสมุทรทะเลจีนใต้เนี่ยมันดูเหมือนจะตึงเครียดมากขึ้นแล้วก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ยังเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ยังถือว่าเป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำในระยะนี้นะครับ ขณะที่สถานการณ์ในกรีกไม่ว่าจะเป็นการชำระหนี้แล้วก็การขอกู้
ค่ะ
ก้อนใหม่ของทางการกรีกเนี่ยดูเหมือนจะยังคงไม่มีความคืบหน้านะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าล่าสุดเนี่ยทาง กรีกเองจะมีการชำระหนี้ให้กับทาง IMF 750 ล้านยูโรไปแล้วแต่ว่า รัฐมนตรีคลังของกรีกเองก็ยังมีการออกมาเปิดเผยว่า อีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยสภาพคล่องในกรีกอาจจะตึงตัวมากขึ้นแล้วก็สภาพคล่องที่ตึงตัวในลักษณะดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้กรีกต้องตัดสินใจนะครับว่าจะนำเงินอีกก้อนนึงเนี่ยไปใช้จ่ายในลักษณะใดเป็นในลักษณะของการชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้บางส่วนหรือเปล่าหรือว่าจะเอาเงินดังกล่าวเนี่ยไปสร้างสภาพคล่องก็
ค่ะ
ครับ
คือจ่ายในส่วนของเงินบำเหน็จบำนาญนะครับ
อืม
การตึงตัวในลักษณะดังกล่าวเนี่ยพูดง่ายๆว่า มันส่งสัญญาณว่ากรีกใกล้จะล้มละลายแล้วล่ะแล้วก็หากกรีกล้มละลายจริงๆเนี่ยมันจะเกิด domino effect ในฝั่งยุโรปนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
การที่ลูกหนี้เบี้ยวหนี้ก็จะทำให้เจ้าหนี้กระทบกระเทือนไปด้วยขาดสภาพคล่องไปด้วย
ครับ
IMF ก็จะกระทบสหภาพยุโรปก็จะกระทบนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ยังเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่นักลงทุนในตลาดทองคำยังคงจับตาแล้วก็ยังถือว่าเป็นแรงสนับสนุนตัวตลาดทองคำนะครับว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
พอราคามันมีการอ่อนตัวลงไปเนี่ยก็ยังน่าจะทำให้มีแรงซื้อพยุงเอาไว้
อืม
ครับผม
เพราะว่ากลุ่มเจ้าหนี้เองนะครับก็บอกเลยว่ากรีกควรจะต้องปฏิรูปมาตรการเศรษฐกิจมากกว่านี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการปฏิรูปเนี่ยจำเป็นที่จะต้องลดในส่วนของเงินบำเหน็จบำนาญลงลดการจ้างงานลง
ค่ะ
ลดการจับจ่ายใช้สอยภาครัฐลงนะครับซึ่งดูแล้วทางการกรีกเองก็ไม่น่าจะสามารถทำได้นะครับ
อืม ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ยังส่งผลให้กรีกไม่ได้รับเงินช่วยเหลืออีก 7,200 ล้านยูโรนะครับ
อืม
ก็เลยต้องจับตาต่อไปว่าสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันจะบานปลายและก็ลุกลามแล้วก็จะทำให้กรีกล้มละลายจริงหรือเปล่าครับ
ครับผม
ค่ะ
ล่าสุดทางด้านของราคาทองคำในตลาดโลกตอนนี้ 1,211 เหรียญแล้วบวกมาเปอร์เซ็นต์ครึ่งทีเดียว
ครับ ฮะ
แนวต้าน 1,210 เหรียญหลายรอบนะครับชนแล้วไม่ผ่านย่อลงไปรอบนี้จะผ่านได้หรือยังครับคุณวรุตครับต้องขายก่อนหรือเปล่า
ฮะ อาจจะต้องจับตาใกล้ชิดนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจริงๆเนี่ยเราประเมินในส่วนของโซนแนวต้านระดับ
ครับ
1,210 1,207
ครับ
หากมีการดีดตัวแล้วและการย่อตัวนะครับหรือการพักฐานของราคาเนี่ยไม่หลุดในส่วนของโซน 1,200 1,197 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เรามองประเมินว่าการดีดตัวกลับขึ้นไปอีกครั้งนึงเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีโอกาสผ่านในส่วนของโซนระดับ 1,210 เหรียญ
ครับ
อืม
หากยืนได้มั่นคงจริงๆครับอาจจะมีการขยับขึ้นต่อไปทดสอบระดับ 1,220 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ซึ่งยังคงเป็นกรอบแนวต้านสำคัญประจำสัปดาห์ที่ยังคงต้องจับตาใกล้ชิดนะครับ
งั้นก็แปลว่า
อืม
1,210 ตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนถ้ายืนได้ยังพอถือลุ้นแต่ถ้าเกิดมีแรงขายหนักๆลงมาให้ขายตามไปได้
ใช่ครับ ยังเป็นลักษณะของการขายเล่นสั้นดีกว่าครับ
ครับ
ขายสั้น
เพราะว่าในส่วนของปัจจัยที่ยังคงส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำภายในประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีทิศทางของค่าเงินบาทเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าโมเมนตัมของค่าเงินบาทเนี่ยยังมีแนวโน้มที่ยังคงมีการอ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่จะเห็นค่อนข้างชัดนะครับว่าพอเงินบาทอ่อนค่ามากๆเนี่ยก็เริ่มมีแรงขายในส่วนของดอลลาร์สลับกลับเข้ามาทำให้ค่าเงินบาทในระยะสั้นเริ่มมีความผันผวนแต่ว่าเนื่องจาก
ค่ะ อืม
มาตรการของภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย2ครั้งติดต่อกัน
ค่ะ
แล้วก็การผ่อนคลายในส่วนของมาตรการเงินทุนไหลออก
อืม
แล้วก็การที่ภาครัฐออกมาส่งสัญญาณนะครับว่า ยินดีที่จะให้ค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าเพื่อที่จะกระตุ้นในส่วนของเศรษฐกิจและภาคการส่งออกปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังทำให้ดีลเลอร์ผู้ค้าเงิน
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงนักลงทุนต่างๆเนี่ยคาดการณ์ว่าค่าเงินบาทยังมีทิศทางที่จะอ่อนค่าได้อีกแต่ว่าเนื่องจากในระยะสั้นเนี่ยดอลลาร์กลับมาอ่อนค่าเงินบาทก็เลยมีการกลับมาแข็งค่าหรือพักฐานบ้างนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยส่งผลให้ถ้าจะถือสถานะขายจริงๆเนี่ยอาจจะได้รับความเสี่ยงจากทิศทางค่าเงินบาทที่ยังคงอ่อนค่าด้วยครับ
อืมนี่ก็ต้องเล่นสั้น มากพอสมควรเหมือนกัน
ก็ยังแนะนำเป็นลักษณะของกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นครับเพราะว่าหากดูจากปัจจัยที่เข้ามาส่งผลให้ราคาทองคำมีการขยับขึ้นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจเอยสถานการณ์ความตึงเครียดเอยหรือว่าในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลในฝั่งสหรัฐและก็เยอรมนีที่มีความผันผวนเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เรายังประเมินว่ามันเป็นในส่วนของปัจจัยในระยะสั้นๆที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ส่งผลให้ราคามีการดีดตัวขึ้นนะครับแต่ว่าหากไปดูจากแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐจริงๆประธานเฟด
ค่ะ อืม
สาขาซานฟรานซิสโกนะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีออกมาแสดงความเชื่อมั่นนะครับว่าเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มที่จะยังคงแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็การที่เฟดเนี่ยจะยื้อไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยระยะเวลาในการยื้อหรือว่ายืดระยะเวลาออกไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจำกัดขึ้นทุกทีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
อืม ค่ะ อืมๆ
เฟดไม่ควรจะส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่เพราะมันจะสร้างความผันผวนต่อเศรษฐกิจถ้าจะมีการปรับขึ้นเนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
อืมครับ
ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยมันก็ยังเป็นประเด็นหนึ่งที่ยังคงตอกย้ำว่าถ้าเฟดมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่เนี่ยทองคำก็น่าจะถูกขายหรือกดดันให้
ค่ะ อา
ครับ
มีการอ่อนตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งครับ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณวรุตครับ
อือฮึ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ หมดเวลาของ Money Biz ในค่ำคืนนี้แล้วนะครับกลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ